การดูแลรองเท้าอีกวิธีหนึ่งที่ใครหลายคนไม่เคยทำมาก่อน รู้ไหมครับว่าความชื้นนี่แหละคือตัวอันตรายที่สุด สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเอาถุงกันชื้นเนี่ยใส่ในกล่องรองเท้าเพื่อช่วยในการดูดซับและควบคุมความชื้นให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้นะครับความชื้นเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย แต่ละภูมิภาคเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นทางใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ชื้นที่สุดนะครับผมในประเทศไทย ซึ่งผมเองนะครับมีช่างอยู่ทั่วประเทศสามารถระบุได้ว่านะครับพื้นที่ไหนชื้นที่สุด ความชื้นนะครับจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับต่อการซ่อมรองเท้าและการดูแลรองเท้าผมจึงแนะนำว่านะครับสำหรับคนงบน้อยให้ซื้อตัวถุงกันชื้นเนี่ยไว้ได้เลยนะครับผมไม่ผิดหวังถ้าคนมีงบสักหน่อยนะครับผมขอแนะนำนะครับให้หาตัวเครื่องดูดความชื้นไว้นะครับผมจะดูดความชื้นได้อย่างดีเลยก็ให้สังเกตในคลิปนะครับผมจะมีคลิปเล็กๆเนี่ยขึ้นมานะครับนั่นคือน้ำจากเครื่องดูดความชื้นและอีกวิธีนะครับผมที่ดีที่สุดนะครับก็คือการติดแอร์ให้กับมันเพราะแอร์นะครับคือตัวดูดความชื้นชั้นดีเลยนะครับผมเคยทดสอบมาหมดแล้วนะครับผมทั้ง 3 แบบจะใช้ร่วมกันก็ได้ทั้ง 3 แบบนะครับแต่ถ้าเปิดแอร์นะครับไม่ต้องเปิดเครื่องดูดความชื้นนะครับสลับกันก็ได้นะครับปิดแอร์มาเปิดเครื่องดูดก็ได้นะครับผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับสำหรับคนที่ใช้งานเสร็จแล้วนะครับผมควรจะเป่าไว้แห้งนะครับผมบางทีมันจะมีความชื้นจากสนาม หรือชื้นจากเหงื่อก็แล้วแต่แม้แต่การซักแห้งด้วยน้ำยาต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับผมความชื้นย่อมมากับน้ำยาให้จำตรงนี้ไว้เลย ใช้เสร็จซักไม่ซักก็แล้วแต่ก็ควรจะเป่าด้วยนะครับผมตรงนี้ขอย้ำอีกครั้งนะครับผมและความชื้นมีผลเสียอย่างไรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมซ่อมได้นายถั่วขอบคุณมากครับรองเท้าท่านกาวปีกกาวเปิดให้นึกถึงกาวส้มตัดนายถั่ว